วันนี้ก็แต่งหน้าสี่ลุคนะคะแต่ <laughs> มีทองคำเปลวนะคะ แล้วก็มีทองเน้นความทองค่ะ
ทองคำพัมเปลไม่มีนะตอนเนี้ย
<laughs> พี่คิว
อันนั้นติดให้ไปแล้วติดให้ไป
เบื้องหลัง
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราก็จะมาดูเบื้องหลังกันนะคะ อันนี้เบื้องหลังแต่งหน้าสวยๆฉ่ำๆก่อนที่จะไปเป็นลุคที่แบบแต่ <laughs> วันนี้ก็แต่งหน้าสี่ลุคนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็คือลุคแรกนะคะ ที่เราจะลงไปถ่าย teaser กันเพื่อโปรโมท ในสิ่งที่เราแบบเตรียมมาทั้งตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแต่ละลุคเนี่ยมันตาชแค่ไหน แล้วก็แต่ละลุคเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าต้องไปดูกันหน้าเซตอีกทีหนึ่ง ก็คือชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่กบ อยากได้ inspiration ของความหรูหราแล้วก็ความสง่า คือกบชอบสีทอง เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาสีทองกับสีดำเนี่ยมาใส่กันยังไง มันก็เลยออกมาเป็นชุดนี้ค่ะ แล้วก็มีโบเพื่อเพิ่ม texture ความแบบหรูหราขึ้นมานิดนึง สำหรับเมคอัพนะคะวันนี้ก็คือได้ inspiration มาจากความเรืองรองของวัฒนธรรมระหว่างตะวันตกแล้วก็ตะวันออก สวยปะ มีทองคำเปลวนะคะ แล้วก็มีทองเน้นความทองค่ะ
เอาทองคำพัมเปลไม่มีนะตอนเนี้ย
เฮีย
ตอนนี้เอาออกแล้ว
พี่คิว
เดี๋ยวติดให้ใหม่
อ๋อ
เมื่อกี้มัน close up ไงเราก็เลยเอาออกมันจมไง
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ทองคำเปลว สัญลักษณ์แห่งความเรืองรอง เสกได้ค่ะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากพระนางมารีอองโตเนตแห่งฝรั่งเศสในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดนั่นก็คือเรเนซองส์ สำหรับชุดนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากกุหลาบเรดอีเดนกุหลาบแดงที่สวยที่สุดในโลก สีขาวสัญลักษณ์แห่งความรักและบริสุทธิ์ไข่มุกอัญมณีแห่งท้องทะเลกีรติกาที่สุดแห่งชุดแต่งงานจังหวัดนครราชสีมา